สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานหอยแครงกัน ดูค่ะเพื่อนๆ ดูลูกหอยแครงค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่แล้วก็สดค่ะเพื่อนๆ ไก่น้อยซื้อมา2 กิโลนะคะ น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มเรามี2อย่างนะคะ น้ำจิ้มไข่แล้วก็ถั่ว อันนี้น้ำจิ้ม3รสค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทีแรกก็เป็นเส้นขนมจีนแหละค่ะเพื่อนๆ แต่ซื้อมาผิดค่ะ ผักเราค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ ลงมือกันเลยค่ะ ไอ้ที่ใส่เปลือกอะลูก เอาหม้อเล็กมา นั่นน่ะนั่นน่ะคว่ำอยู่นั่นน่ะหม้อ เลือดสดๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไก่น้อยชอบ เลือดสดๆค่ะ จะไม่สุกนะคะ โอ้เส้นเปื่อยไป คุณสามีไปทานข้าวกับแม่นะคะ สามีไม่กินนะคะแบบนี้ นางไม่ทานค่ะ เพิ่งเลิกงานนะคะ วันนี้มีลูกค้ารอบ5 โมง มันสดค่ะเพื่อนๆ มันฟินมากค่ะ มันลูกใหญ่นะคะเพื่อนๆ เจอ3ลูกนี้ อิ่มค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ ดูความสดค่ะ ไก่น้อยเป็นคนชอบกินหอยแครงมากเลยนะคะ ไก่น้อยชอบมาตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะ อร่อยเนาะ
กินแบบนี้มันอยากจะ
จืดเหรอ
ชิมเลย มันขาดอะไรปะ
มันเผ็ดมาก น้ำจิ้มสามรสเผ็ดมาก ไม่ได้
น้ำตาลไหม
แป๊ก
น้องขาดน้ำตาล
เผ็ดค่ะเพื่อนๆน้ำจิ้มสามรสลูกสาวทำ
อร่อย
น้ำตาลพอแล้วแหละ เผ็ด
มันมีแค่รสเผ็ดอะไม่มีรสอย่างอื่น สุดยอด
เผ็ดมาก กินสองคนแม่ลูกนะคะ ลูกสาวคนเล็กไม่กินค่ะ นางว่านางเจ็บเหงือก ดัดฟันค่ะเพื่อนๆ ดัดฟันทั้งสองคนเลยค่ะ อยู่ที่เยอรมัน ดีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเด็กยังไม่ถึง 18 ปี รัฐบาลเขาจะ ช่วยค่าดัดฟันค่ะ 70% นะคะ แม่จ่าย 30% ค่ะ 70% ก็คือ รัฐบาลจ่ายค่ะเพื่อนๆเผ็ดค่ะยังไม่หายเผ็ดเลย ถ้าทางเมืองไทยเรา เสียเองนะคะ แต่ทางนี้ไม่นะคะ แล้ว ประกันนางก็พ่วงกับพ่อค่ะ พ่วงกับป๊าป๊านะคะ ดัดทั้งพี่ทั้งน้องค่ะเพื่อนๆ อร่อย กินกี่รอบก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ วันนี้สามีวิ่งไปซื้อเอา ตีนไก่ให้เมียนะคะที่โปแลนด์ พอหอยมาวิ่งไปเอาหอยอีกค่ะเพื่อนๆวิ่งทั้งวันค่ะสามี หอยแครงที่เมืองไทย ที่ใหญ่ๆวันนี้หากินยากนะคะเพื่อนๆ ไก่น้อยซื้อมากิโลละ16ออยค่ะ16ยูโรนะคะ เป็นเงินไทยเท่าไหร่ไม่รู้ โลละ16ออยถือว่าไม่แพงนะคะ แต่ก่อนไก่น้อยซื้ออีกเจ้าหนึ่งกิโลละ20ค่ะเพื่อนๆอันนี้กิโลละ16ออย มันลูกใหญ่ค่ะเพื่อนๆมัน สะใจดี บังคับให้สามีกินอยู่นะคะแต่นางไม่กินโอ้โหลูกนี่ยิ่งใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เราไม่แกะนะคะเพื่อนๆเรามีที่แกะหอยแครงค่ะ นี่ค่ะไก่น้อยจะแกะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ตูดนะคะ ง่ายมากค่ะไม่ต้องแกะให้เสียเล็บมือนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนตอนเล็กๆเนาะ แกะจนเล็บฉีกค่ะเพื่อนๆเผื่อจะได้กินแต่ละลูก บางทีโมโห เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมัน มาใหม่เรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ไก่น้อยเจอ 5-6 ลูกนี้ เริ่มอิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ มันหอมมากค่ะหอยแครง หอยแครงทุเรียน สิ่งที่ไก่น้อยขาดไม่ได้ค่ะ เลือดยังไหลชุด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 อยู่เลยค่ะเพื่อนๆ บางคนกินไม่เป็นนะคะ หอยแครงไม่ชอบกิน ไก่น้อยว่ามันอร่อยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ไก่น้อยขอจบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไก่น้อยด้วยนะคะ สวัสดีจ้า